ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชายชราคนหนึ่งชื่อว่าลุงมั่น เขาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในกระท่อมหลังเล็กที่ตั้งอยู่ริมป่า ทุกๆเช้าลุงมั่นจะตื่นขึ้นมาเพื่อดูแลต้นไม้ที่เขาปลูกไว้นานหลายปี ต้นไม้ต้นนั้นเติบโตสูงใหญ่แผ่กิ่งก้านใบสีเขียวชอุ่ม มอบร่มเงาให้กับลุงมั่นในยามกลางวัน วันหนึ่งหนุ่มน้อยในหมู่บ้านเดินผ่านมาและเห็นลุงมั่นกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ หนุ่มน้อยรู้สึกแปลกใจเพราะเขาเห็นลุงมั่นทำเช่นนี้ทุกวัน จึงถามว่าคุณลุงครับทำไมคุณลุงถึงดูแลต้นไม้ต้นนี้ทุกวัน ทั้งๆที่มันโตเต็มที่แล้วและไม่ต้องการการดูแลอีกต่อไป ลุงมั่นยิ้มและตอบว่า เจ้าเห็นต้นไม้ต้นนี้ไหม มันไม่เพียงแค่ให้ร่มเงาเท่านั้น แต่มันยังสอนข้าหลายอย่าง เจ้าคงยังไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นนี้ครั้งหนึ่งเคยอ่อนแอและต้องการการดูแลมากเพียงใด ข้าคอยรดน้ำใส่ปุ๋ยและดูแลมันมาตลอดหลายปี ตอนนี้แม้ว่ามันจะโตแล้ว แต่ข้าก็ยังคงดูแลมันด้วยความรัก เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงต้นไม้ แต่มันเป็นผลของความพยายามและความอดทนของข้า หนุ่มน้อยนิ่งคิดก่อนจะถามต่อ แปลว่าการดูแลต้นไม้เป็นเหมือนกับการดูแลชีวิตของเราเองหรือครับ ลุงมั่นยิ้ม ใช่แล้วลูกเอ๋ยชีวิตคนเราก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ ทุกอย่างต้องใช้เวลาและความพยายาม กว่าจะเติบโตและแข็งแรงเราต้องอดทนและไม่ล้มเลิกง่ายๆ ความสำเร็จที่แท้จริงคือการไม่หยุดพยายาม แม้ว่าจะดูเหมือนเราได้สิ่งที่ต้องการแล้วก็ตาม หนุ่มน้อยพยักหน้าและเดินจากไปด้วยความคิดที่เปลี่ยนไป เขาเข้าใจแล้วว่าความพยายามและความอดทนเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะในเรื่องใดและจากวันนั้นเป็นต้นมา เขาก็เริ่มต้นที่จะดูแลชีวิตของตนเองให้ดีเหมือนที่ลุงมั่นดูแลต้นไม้